5 หัตถการช่วยหน้าเรียวไม่ง้อแอฟ อันดับหนึ่งเลยค่ะ botulinum toxin การฉีด botulinum toxin เนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆ ที่ยังไม่ได้มีปัญหาเยอะมากนะคะ มีปัญหาแค่เรื่องของกรามด้านหลังเนี่ยมันใหญ่เฉยๆ ก็คือแค่ฉีดกราม หน้าก็เล็กหน้าก็เรียวได้เลย ส่วนหัตถการที่ 2 ค่ะ ก็คือการฉีดฟิลเลอร์นั่นเอง จริงๆ หมอเองนะคะ เวลาที่เติมฟิลเลอร์ให้กับหน้าคนไข้เนี่ย หมอจะเน้นให้หน้าคนไข้เนี่ยได้รูปดูเรียวดูวีขึ้นทุกเคสนะทุกคน และอันดับ 3 นะคะก็คือตัวร้อยไหมค่ะ ร้อยไหมเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหน้าเรียวแบบเห็นผลทันทีทันใจนะ แต่ก็อาจจะต้องมีระยะพักฟื้นสักเล็กน้อยเนาะอันดับ 4 ค่ะ เจ้า Biostimulator ค่ะ ที่นะวันนี้มีหลายยี่ห้อมากมาย พอพูดถึง Biostimulator เนาะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หมอรู้สึกว่าทำแล้วมันเห็นผลนาน เห็นผลดี มีความเป็นธรรมชาติสูงค่ะ และตัวที่ 5 นะคะ Ulthera นะคะ เป็นตัวเครื่องยกกระชับผิวโดยตรงเลยค่ะ ที่ผ่าน US FDA ของเรื่องของการยกผิวหน้า เพราะ Ulthera เป็นเครื่องเดียวเลยที่สามารถมองเห็นชั้น SMAS นะคะ เข้าไปได้จริงๆ ใครนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการทำตัวยกหน้าเรียวแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาใต้คลิปนี้ หรือเข้ามาปรึกษาหมอเจี๊ยบที่ Anjali Clinic ได้เลยนะคะ